ปิดฉากตำนาน 26 ปี เจ้าชายแห่งเบติส คัวกิน ซานเชส สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official 41 ปี 56 วันครับ คัวกิน ซานเชส คนนี้ขึ้นแท่นแข้งอายุมากที่สุด ที่ยิงประตูได้ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมเขายิงได้1ประตูครับ ในเกมนัดที่ 2 ในรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม C ครับที่เบติสนั้นเอาชนะลูโดโกเรตไปได้ 3-2 ที่เอสตาดิโอเบนิโตบิยามาริน เมื่อ 15 กันยายน 2022 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ครับสถิตินี้เนี่ยเคยทำเอาไว้เมื่อปี 2015 ครับ นั่นคือ Daniel Helsters นักเตะของโมครับในวัย 40 ปี 98 วัน ตอนนั้นก็ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าจะมีนักเตะอายุเยอะขนาดนี้ทำลายสถิตินี้ของเฮลสตัดได้นะครับผม แต่ท้ายที่สุดนะครับโคกินคนนี้ก็สามารถทำสถิติได้นะครับ และรวมไปถึงสถิติแอสซิสต์ครับเขาก็ทำได้ในเวลาต่อมาครับ 40 ปี 211 วันนะครับผมเขาทำแอสซิสต์ได้ในเกมยูโรปาลีกเมื่อกุมภาพันธ์อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับเมื่อปี 2020 นะครับเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เขาคนนี้เคยยิงแฮตทริกในเกมที่เรอัลเบติสนั้น ชนะแอตเลติกบิลเบาไปได้ 3-2 ในศึกลาลีกาสเปนอีกด้วยครับ ตอนนั้นกลายเป็นนักเตะที่อายุมากที่สุดที่ทำแฮตทริกได้ในเกมลาลีกาสเปนด้วยวัย 38 ปี 140 วัน แล้วก็เป็นการทำสถิติของอัลเฟโด ดิสเตฟานโนตำนานของเรอัลมาดริดที่ทำไว้ที่ 37 ปีเมื่อปี 1964 นะครับผม แน่นอนเลยครับผมว่าการอำลาในวัย 41 ปีครับของฮัวกินคนนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงอะไรมากมายครับ เพราะว่าคนเนี่ยไปโฟกัสการอำลาสนามของซลาตัน อิบราฮิโมวิชตำนานแข้งตลอดกาลของหลากหลายสโมสรมากมายครับ ซึ่งซลาตันนั้นอำลาถิ่นซานซิโร่ของเอซีมิลานไป และก็มีวาทะมากมายทีเดียวนะครับผม แน่นอนเลยครับผมควรจะพูดถึงคาริมเบนเซม่าที่ไปอัลอิติฮัดครับที่ซาอุดิอาระเบีย เอเดนอาซาที่ถูกยกเลิกสัญญากับมาดริดกันไปนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเขาคนนี้ครับถือว่าฮูกินซานเชสเป็นคนที่สุดยอดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผม 487 นัดครับกับเรอัลเบติส 218 นัดกับบาเลนเซีย 71 นัดกับฟิออเรนติน่า 70 นัดกับมาลากา 112 ประตู 103 แอสซิสต์ในการเล่นอาชีพนั่นเองนะครับผม โอเคแหละครับเขาอาจจะเป็นนักเตะระดับแบบ world class อะไรมากมาย แต่ครั้งหนึ่งครับถ้าย้อนกลับไปในยุค 2000 นี่คือสุดยอดนักเตะคนหนึ่งที่เป็น wonderkid กันเลยทีเดียวครับ สมัยนี้อาจจะมีเอ็มบัปเป้อาจจะมีหลากหลายคนนะครับ แต่ว่าในยุคนั้นโฮกินซานเชสถือว่าเป็นสุดยอดนักเตะเป็นอย่างมากทีเดียวครับ เขาคนนี้ครับเล่นให้กับเบติสเนี่ยมาตั้งแต่ 19 ปีนะครับแล้วก็ย้ายไปมากมายที่ได้บอกไปครับบาเลนเซียฟิออเรนติน่าและก็มาลากานะครับแต่เขาคนนี้เป็นเจ้าชายแห่งเบติส และก็มีหัวใจสีเขียวอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มันช่างจะประจวบเหมาะมากๆนะครับผมบาเลนเซียเนี่ยคือสโมสรที่เขาเคยเล่นใช่ไหมครับและเขาคนนี้ก็เป็นทำการปิดฉากนะครับผมในการเจอกับค้างคาวบาเลนเซียครับในการแข่งขันที่สนามเอสตาดิโอเบนิโตวิลลามารินท่ามกลางแฟนบอลถึง 14,087 คนนะครับเกมนี้เนี่ยเบติสเนี่ยอาจจะไม่ชนะครับเสมอกับบาเลนเซียไป1-1แต่ว่าเกมนี้ครับโฆกินซานเชสนั้นได้เสียงปรบมือเกรียวกราวเป็นอย่างมากครับนักเตะหมายเลข17 คนนี้ครับเล่นไปทั้งหมดในเกมนี้ 60 นาทีครับและก็ได้ยินเสียงปรบมือสุดกึกก้องทั่วสนามไปครับเขาคนนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงอะไรมากมายครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของฝีเท้าเขาคนนี้คือปีกขวาฝีเท้าฉมังเดชเป็นอย่างมากครับเล่นกับชาติสเปนเนี่ยผลงานก็โดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับผมครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าหลายคนจำได้ไหมครับในปี 2002 ครับเคยเจอเกาหลีใต้โกงครับโฆกินซานเชสคนนี้ไปถึงสุดเส้นครอสให้กับเมเตสมงเข้าไปแต่ผู้ตัดสินนั้นก็บอกว่าลูกนี้ออกไปแล้วทำให้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากว่าสเปนนั้นถูกโกงและซานเชสคนนี้เป็นคนแอสซิสต์ให้กับเมเตสนั่นเองครับผมและแน่นอนเลยครับว่าถ้าพูดถึงเบติสนะครับผมเขาคือสัญลักษณ์ของสโมสรและเมื่อเขาลงเล่นแฟนๆรู้สึกว่าเหมือนมีพี่ใหญ่เหมือนมีพี่ชายหรือเหมือนมีคุณพ่อเลยนะครับสำหรับบางคนเนี่ยลงไปเล่นในสนามนะครับผมสำหรับโฆกินซานเชสคนนี้ครับต้องบอกว่าเขาเนี่ยประกาศเลิกเล่นมานะครับตั้งแต่ในช่วงของเมษายนและแต่พอมันถึงเวลามาเนี่ยก็ถือว่าใจหายอยู่กันเป็นเหมือนกันนะครับผมโฆกินนะครับผมได้โพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลส่วนตัวนะครับบอกว่าผมอยากบอกเวลาของผมมันถึงแล้วนะมันถึงเวลาที่ผมจะบอกคุณว่านี่คือฤดูกาลสุดท้ายของผมแล้วในฐานะนักเตะของเบติสแต่นี่ไม่ใช่การร่ำลานะแต่มันเป็นการบอกว่าแล้วพบกันใหม่เพราะผมจะยังคงอยู่เคียงข้างพวกคุณเสมอเพื่อปกป้องชีวิตของผมเพราะเบติสคือชีวิตของผมผมจะอยู่กับทีมในสถานะที่แตกต่างออกไปแต่ความรู้สึกและความสนุกยังคงเหมือนเดิมกับช่วงเวลาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับผมเขาอาจจะไม่ใช่วันแมนคลับนะครับผมแต่ว่าเขาคนนี้คือนักเตะตำนานตลอดกาลของเลอัลเบติสนะครับเขาคนนี้ครับก็โหอยู่กับเบติสมานะครับผมตั้งแต่ในช่วงของปี 1997 นะครับเขาคนนี้เนี่ยอาจจะเคยอยู่กับลอสเฟเรสมาซาลุอิสมาในช่วงของเยาวชนครับแต่ว่าตอนที่เป็นนักเตะอะคาเดมี่เนี่ยเขาก็ใช้เวลาเพียงแค่2ปีเท่านั้นครับเขาเนี่ยก็เริ่มไต่เต้าขึ้นมาครับแล้วก็ขึ้นสู่ชุดใหญ่ของเบติสในปี 2000 ครับจากนั้นมาครับก็ค่อยๆไล่ฝีเท้ามาเรื่อยๆครับบาเลนเซียมาลากาฟิออลแล้วก็กลับมาแขวนสตั๊ดที่เบติสนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเขาคนนี้มีจุดเด่นในเรื่องของการเลี้ยงบอลการครอสบอลเป็นอย่างมากครับแล้วก็เบติสคนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นเจ้าชายแห่งเบติสกันไปเลยทีเดียวนะครับผมจำกันได้ไหมครับสำหรับโชคินฟานเชสคนนี้นะครับค่าตัวครับตอนนี้เขาเนี่ยเคยย้ายไปนะครับผมจากเบติสเนี่ยเล่นไป6ปีชุดใหญ่นะครับย้ายไปที่บาเลนเซียครับในปี 2006 ในช่วงซัมเมอร์ครับด้วยค่าตัว 25 ล้านยูโรในตอนนั้น จากนั้นมาครับอยู่กับบาเลนเซียไปถือว่ายาวนานนะครับย้ายไปอยู่กับมาลาก้าครับในช่วงของซัมเมอร์ 2011 ครับด้วยค่าตัว 4.2 ล้านยูโรแต่มาลาก้าก็ทีมแตกไปซะก่อนนะครับแล้วก็ย้ายไปที่เกาโชเซเรอาครับเป็นการลิ้มลองรสชาติใหม่ครับไปในช่วงของซัมเมอร์ 2013 ครับไปอยู่กับฟิออเรนติน่าด้วยค่าตัวเพียงแค่ 1.8 ล้านยูโรเท่านั้นครับแล้วก็กลับมาที่เบติสในปี 2015 ด้วยค่าตัว 1.5 ล้านยูโรนะครับก็ต้องชื่นชมเลยครับผมว่าโอ้โหคัวกินซานเชสโรดริเกสคนนี้ในวัย 41 ปีย่าง 42 แล้วนะครับผมเพราะเขาคนนี้จะอายุ 42 ปีในวันที่ 21 กรกฎาคมในปี 1981 แล้วนั่นเองนะครับผมทีนี้ครับมาดูสถิติอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับผมตอนที่ ซานเชสนะครับผมคนนี้เนี่ยในฤดูกาลนี้ครับลงไป 30 นัดทำไป 1 ประตูแล้วก็2 แอสซิสต์นะครับ1ประตูที่ทำได้ครับคืออย่างที่บอกไปครับในการเจอกับลูโดโกเรตนะครับส่วน2แอสซิสต์ที่ทำได้ครับคือเกมลาลีกาสเปนนะครับผมแอสซิสต์ที่ทำได้ครับคือการเจอกับอัลเมเรียนะครับผมแล้วก็อีก1แอสซิสต์คือการเจอกับราโยบาเยกาโนแล้วก็เกมสุดท้ายที่เจอกับบาเลนเซียที่จบไปนั้นเขาคือกัปตันทีมและก็เล่นไป 60 นาทีต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับผมและนี่คือเจ้าชายแห่งลาลีกาสเปนครับเขาเล่นลาลีกาสเปนไปทั้งหมดครับ622 นัด 78 ประตู 68 แอสซิสต์ในการเล่นกับเบติส บาเลนเซีย และมาลากานะครับโอเคเลยครับว่าเรื่องของความสำเร็จในชีวิตของโคกินซานเชสเนี่ยอาจจะแบบโอ้ไม่ได้เหมือนกับนักเตะชื่อดังอะไรมากมายครับมีเพียงแค่แชมป์โคปาเดเล2สมัยกับเบติสครับแชมป์โคปาเดเล1สมัยกับบาเลนเซียรองแชมป์โคปาอิตาเลียกับฟิออเรนติน่าแล้วก็คนนี้ครับเคยติดทีมยอดเยี่ยมออลสตาร์ของฟุตบอลโลกในปี 2002 มาแล้วนะครับผมในชุดสำรองนะครับแล้วก็เขาคนนี้เคยติดทีมยอดเยี่ยมของลาลีกาสเปนครับในปี 2002 มาแล้วด้วยเหมือนกันเรียกได้ว่านี่คือตำนานคนหนึ่งของลาลีกาสเปนและนี่คือเจ้าชายแห่งเบติสเขาอาจจะไม่อยู่กับทีมยาวนานครับแต่ถ้าพูดถึงสโมสรที่ผูกพันที่สุดนี่คือเรอัลเบติสทีมรักของเขานะครับผมคิดเห็นอย่างไรจำเขาคนนี้ได้ไหมสมัยวินนิ่งเคยใช้หรือเปล่านี่วิ่งเร็วเปิดเร็วกระชากบอลดีจ่ายบอลงามๆได้เยอะนะครับปีกขวาแน่นอนนะครับคัวกินซานเชสและก็เป็นการปิดฉากตำนานของเจ้าชายแห่งเบติสเป็นที่เรียบร้อยครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันด้วยกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ